สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ มุมเดิมๆหน้าสวยๆแบบนี้ <laughs> แต่วันนี้นะคะพลอยจะพามาแนะนำเป็นชุดตู้วางทีวีนะคะ ที่ไม่ได้ลักชูแล้วนะคะ แต่เป็นแบบโมเดิร์นสุดๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าโมเดิร์นตะโกนเลย สินค้าจะเป็นยังไงรายละเอียดยังไงกันบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ โดยชุดตู้วางทีวีให้สไตล์แบบโมเดิร์นแอบ luxu ด้วยก็ได้นะคะ คือชุดนี้เลยค่ะ รุ่น Metaland นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นตู้หน้ากว้างอยู่ที่3เมตร20 เซนเลยนะคะ แล้วก็ความลึกของตู้อยู่ที่ 40 เซนแล้วความสูงเนี่ยอยู่ที่2เมตร30 เซนค่ะ โดยตัวหน้าบานจะเป็นดีไซน์แบบเรียบทั้งหมดนะคะ ตีเป็นหลุมนะเพื่อให้วางแขวนทีวีได้นะคะ พร้อมกับติดตั้งไฟ LED ให้ด้วยเพิ่มความโดดเด่นเป็นสี warm light ค่ะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นตู้บานเปิดนะคะ ที่มีช่องกระจกตรงกลางวางโมเดล วางสิ่งของให้ด้วยนะ พร้อมติดตั้งไฟ LED ให้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะ เป็นช่องลิ้นชักนั่นเอง ตกแต่งหน้าบานด้วยเฟรมกระจกสี rose gold นะ แล้วก็ตัวลามิเนตลายหินอ่อนนะคะ ซึ่งตัวลามิเนตเนี่ยมีให้เลือกถึง 3 แบบด้วยกันนะคะ โดยสีในคลิปนะคะจะเป็นลามิเนตหินอ่อนสีดำ จะมีสีขาวด้วยแล้วก็จะมีสีดำด้านด้วยค่ะ สวยโมเดิร์นแบบนี้นะคะ แต่มาในราคาเพียง 19,900 บาทเท่านั้นค่ะ โดยสินค้าของรุ่นนี้นะคะ พอลืมแจ้งไปว่าเป็นไม้ E1 นะคะ ซึ่งไม้ E1 คืออะไร ไม้ E1 ก็คือไม้ที่ปลอดภัยไร้สารไม่ก่อเกิดภูมิแพ้นั่นเองนะคะ ใครที่อาจจะเป็นคนที่ภูมิแพ้ง่ายหรืออะไรแบบนี้นะคะ ใช้ตัวไม้นี้ก็คือไม่มีสารไม่มีกลิ่นอย่างแน่นอนค่ะ และร้านของเรานะคะ มีบริการจัดส่งให้ฟรีนะคะ ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน 40 กิโลเมตรจากทางร้านนะคะ แต่ในส่วนของต่างจังหวัดเนี่ยจะมีค่าจัดส่งค่ะ ซึ่งค่าจัดส่งแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากัน ยังไงลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้นะคะ ว่าสถานที่ที่อยากให้ไปจัดส่งเนี่ยมีค่าจัดส่งเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ รับรองค่ะว่าไม่แพงเลย แล้วก็หน้าร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยค่ะ ตรงถนนสาธุประดิษฐ์นะตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ 54 ระแวกพระราม 3 กรุงเทพมหานครนั่นเอง ใครที่สนใจอยากเข้ามาดูสินค้ารายการอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ค่ะ แต่ตัวรุ่นนี้นะคะ เฉพาะรุ่นนี้จะไม่ได้มีโชว์ที่หน้าร้านนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้า pre-order นั่นเองค่ะ และร้านของเรานะคะ ก็เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นค่ะยังไงนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมทักแชทกันเข้ามาหรือว่าเบอร์โทร แล้วก็มีทางเพจ Facebook ของทางร้านด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆ โปรโมชั่นดีๆจากทางร้านอีกค่ะ แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย